ว่าถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ โทรศัพท์มาคุย ซึ่งบัดนี้ยังไม่ได้คุยเนี่ย แม้กระทั่งอันวาอิบราฮิม ซึ่งมีการคุยไปแล้วก็ตาม ให้แจ้งไปยังประธานาธิบดีทรัมป์ว่า ถ้านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไปเจรจาหยุดยิง เหมือนกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม รวมกระทั่งการเจรจาสันติภาพ ที่ตัวประธานาธิบดีทรัมป์ เป็นสักขีพยาน เรียกว่าสันติภาพแรเอิร์ธ ประชาชนชาวไทย จะขับไล่ตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรี ดังเช่นนายกรัฐมนตรีในอดีต คำว่าสงครามและสันติภาพ ก็มีบทเรียนอยู่แล้วว่า ถ้าสงครามมันไม่จบ ด้วยผลแพ้ชนะอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าไม่มีนางาซากิฮิโรชิมา ไม่มีกองทัพของนาซีไปติดกับฤดูหนาวในรัสเซียเนี่ย สันติภาพก็จะไม่บังเกิด บัดนี้ก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่า สันติภาพบนโต๊ะการเจรจา ในขณะที่สงครามมันยังไม่เบ็ดเสร็จ มันก็ไม่เกิดขึ้นไม่ว่าใครจะมานั่งเป็นสักขีพยานก็ตาม การที่เสนาธิการกองทัพบกของประเทศไทย ระบุชัดเจนว่าจะเป็นการทำสงคราม ให้กองทัพกัมพูชาสิ้นสภาพหมดความสามารถที่จะเป็นภัยคุกคามกับประเทศไทยจนรุ่นลูกรุ่นหลานนั้น ก็ถือว่านี่คือภารกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การนัดหมาย ของคณะรวมพลังแผ่นดิน ในตอนเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นี้ ความเป็นจริงก็อยากจะบอกว่าเป็นอนุสาวรีย์ชัยฉบับย่อ นะครับหัวข้อก็คือจากแนวหลังสู่แนวหน้า เป็นคำเดิมที่ใช้กันมานาน เป็นบรรยากาศของการร่วมแรงร่วมหัวใจ ไม่ว่าศิลปิน นะครับบรรดาคณะก็จะสลับการปราศัย พี่น้องเนี่ยครับซึ่งเราก็ต้องไปเติมเต็ม กับรัฐบาลที่ช่วยบรรดาศูนย์พักพิงต่างๆซึ่งประชาชนอยู่ท่ามกลางความยากลำบาก บรรดาทหารทหาร แม้ว่าจะมีงบประมาณจากรัฐก็ตามแต่ว่าภาคประชาชนต้องไปเติมเต็มไปเสริม นั่นคือมีอารมณ์ร่วมนะครับเรียกว่าอารมณ์ร่วม เพื่อที่จะเกิดความรู้สึกกันว่า ทหารที่อยู่แนวหน้าที่พร้อมจะตายพร้อมจะสละชีพ คนที่อยู่แนวหลังนั้นไม่ได้อยู่ในท่ามกลางความสบายใจ เราก็มีหัวใจที่ไม่ได้แตกต่างกัน และก็จะส่งกำลังใจ ผ่านเนี่ยนะครับทุกช่องทาง ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งข้าวสารผ้าห่มหรืออะไรก็ตามแม้กระทั่งปัจจัยเงินทองคนละเล็กคนละน้อย นะครับร่วมแรงร่วมใจ คณะรวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยก็ทำหน้าที่เป็นตัวกลางเหมือนดังเช่น นะครับในช่วงที่ผ่านมา ก็ขอเนี่ยนะครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ แม้ว่าปลายทางเราอาจจะไปอนุสาวรีย์ชัยกันอีกรอบ ถ้าสถานการณ์สงคราม มันยังไม่จบ ซึ่งผมก็เชื่อว่านะครับรอบนี้เนี่ย จะไม่มีวันจบอย่างง่ายดาย เพราะเป็นการเดิมพันอนาคต จากการปกครองประเทศยาวนานกว่า สี่สิบ ปี เราต้องเข้าใจว่า สี่สิบ ปีทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันจะหายไปในพริบตาถ้าแพ้และตัวเองต้องออกนอกประเทศตามที่บรรดานักวิชาการไทยได้วิเคราะห์กันมานั้น เพราะฉะนั้นเขาเดิมพัน นะครับ เอาชีวิตวางเป็นเดิมพันอยู่แล้ว ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีนั้นผมเชื่อว่างบประมาณแผ่นดินน้อยกว่างบประมาณที่ส่วนตัวที่ไม่ใช่แผ่นดิน และจะเห็นว่าจากการจ้างบรรดานักรบรับจ้าง จากหลายชาติมากที่ปรากฏในขณะนี้ มันจึงเป็นสงครามที่เราจะประมาท ไปปรามาสอะไรกันไม่ได้ แม้ว่าจะมีหลักคิดว่าจะน่าจะจบ กันก่อนปีใหม่ แต่ผมเชื่อว่าศึกนี้ยังยืดเยื้อ เราลองดูนะครับปรากฏการณ์ในแต่ละจุดณขณะนี้ที่ทหารไทยเนี่ยเสียชีวิตกันทุกวันนั้นเป็นสงครามที่ไม่ง่าย เราเองก็เห็นปรากฏการณ์เนี่ยครับสงครามอเมริกาเวียดนาม ยูเครนรัสเซีย อิสราเอล ปาเลสไตน์ หลายคนก็คิดว่ามันจะจบอย่างรวดเร็ว มาครั้งนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน รัฐบาลและประชาชนก็ต้องคิดอ่าน ว่าเกมสั้นเราจะเดินไปอย่างไร เกมยาว ในส่วนของภาคประชาชน เราจะนี่นะครับ สนับสนุนกองทัพ และรัฐเนี่ยนะครับซึ่งณขณะนี้ก็เป็นที่พอสบายใจกันได้บ้างว่า ระหว่างรัฐกับกองทัพนั้นเป็นเนื้อเดียว กับประชาชน ไม่ได้มีปัญหาเหมือนช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยนะครับ ขณะนี้ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ทั้งที่จริงปัญหาเนี่ย น้ำท่วมที่อาจารย์ลัคนาพูดที่หาดใหญ่ขยะก็ยังเต็มเมืองนะ แต่พอมันมีศึกเรื่องดินแดนเนี่ย นะครับ ทุกสายตาก็มุ่งไปสู่ที่ชายแดน ผมอยากจะเรียนไปยังรัฐบาลว่ารัฐเนี่ยมีหลากหลายหน้าที่อยู่แล้ว คนที่ไม่ได้มีหน้าที่ในการรบหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรให้กับประชาชนนั้นก็ไปทำหน้าที่ในเขตพื้นที่ภัยพิบัติทั้งหลาย แต่ส่วนของสงครามนั้น นะครับภาระหน้าที่ความรู้สึก เพื่อต้องการจะบอกกล่าวว่า ประชาชนผู้อยู่แนวหลังทั้งหลาย แม้ว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในแนวหน้าเราก็พร้อมร่วมเป็นร่วมตาย ร่วมทุกข์ร่วมสุขในสิ่งที่ประชาชนพึงจะกระทำได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ในวันอาทิตย์ที่สิบสี่เวลาเที่ยงเป็นต้นไป วันนั้นเราอาจจะได้พูดลึกกันไปมากกว่านั้น ถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น บรรดานักการเมืองทั้งหลาย ซึ่งเนี่ยนะครับผมเตือนไว้ก่อนนะ ถ้าเล่นการเมืองจนกระทั่งลืมความเป็นชาติ คุณจะไม่มีสนามให้เล่นนะ ยิ่งเล่นเกม คิดว่าจะได้การเลือกตั้งเร็วๆถ้าสงครามยังไม่สิ้นสุด คนเนี่ยนะครับ คนปัญญาปกตินั้นเขาย่อมจะรู้ว่ารัฐไม่สามารถกกตไม่สามารถจัดตั้ง จัดการเลือกตั้งวันเดียวได้ทั้งประเทศอยู่แล้ว ดังนั้นคุณเร่ง ยิ่งเร่งมากเท่าไหร่เอาเรื่องการเมืองเหนือกว่าเรื่องบ้านเมืองมากเท่าไหร่นั้น การเลือกตั้งยิ่งจะห่างไกล และอาจจะไม่มีการเลือกตั้งนี่ผมเตือนเอาไว้ก่อนเลย เพราะถึงวันนั้นเนี่ยนะครับคนก็พร้อมจะคว่ำกระดานเหมือนกันนะ วันนี้เพื่อต้องการจะเรียกร้องกันว่า ใครจะมีความคิดต่างทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ในการหาเสียงทางการเมือง อย่างไรก็ตามคุณเล่นเรื่องอะไรได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนเรื่องความเป็นชาติ และคำกล่าวหาว่าคลั่งชาติขวาจัด นะครับเลิกพูดกันเสียทีนึง เพราะขณะที่คุณพูดอยู่นั้นคุณก็ยังอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ ถ้าไม่มีการคลั่งชาติไม่มีความรักชาติ ในการปกป้องชาติคุณมานั่งวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเองก็เรียกร้องกันว่า ในส่วนของภาคประชาชน เราเองก็เห็นว่าพี่น้องประสบภัยความจริงต้องการจะจัดในสถานที่ที่ใหญ่ แต่เอาฉบับย่อตามสภาพข้อเท็จจริงในขณะนี้และถ้าสงครามมันจะยืดเยื้อ จะปลายปีหรือต้นปีเราเจอที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอย่างแน่นอนวันอาทิตย์เที่ยงพบกันครับสวัสดีครับ